สวัสดีค่ะนักเรียน กิจกรรมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ชวนคิดตอนการควบแน่น โดยครูมิ่งขวัญ โพระดก โรงเรียนสุรคณะ ก่อนเรียนนะคะ เรามาทดสอบก่อนเรียนกันก่อนนะคะ คำชี้แจงให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกที่สุดในแต่ละข้อเขียนคำตอบลงไปในสมุด แล้วตรวจคำตอบด้วยตนเองจากเฉลยนะคะ อย่าดูเฉลยก่อนนะคะ ข้อที่ 1 จากรูปการควบแน่นคือขั้นตอนใด ก 1 ข 3 ค 5 ง 6 ตอบแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ ข้อใดคือการควบแน่น ก การเกิดน้ำแข็ง ข การเกิดน้ำค้าง ค การเกิดพายุ ง การเกิดแก๊สพิษ ข้อ 3 จากการทดลองเมื่อเกิดการควบแน่น สามารถสังเกตจากสิ่งใด ก น้ำเปลี่ยนสี ข ไอน้ำลอยขึ้นมาจากผิวน้ำ ค หยดน้ำตกลงสู่ผิวน้ำ ง น้ำมีกลิ่น ตอบแล้วใช่ไหมคะ ไปข้อที่ 4 เลยนะคะ ข้อ 4 ข้อใดไม่ใช่การควบแน่น ก ขนาดของลูกเหม็นเล็กลง ข ละอองน้ำบนหน้าต่างรถยนต์ ค น้ำค้างบนยอดหญ้า ง การทำน้ำหอม ตอบแล้วใช่ไหมคะ ข้อ 5 ค่ะ ข้อใดคือกระบวนการตรงข้ามของการควบแน่น ก การระเหย ข การระเหิด ค การละลาย ง การแข็งตัว ตอบครบแล้วใช่ไหมคะ มาดูเฉลยแบบทดสอบก่อนเรียนกันนะคะ ข้อ 1 ตอบงองูค่ะ ข้อ 2 ตอบขอไข่ ข้อ 3 ตอบคอควาย ข้อ 4 ตอบกอไก่ ข้อ 5 ตอบกอไก่ ตรวจคำตอบแล้วใช่ไหมคะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ การควบแน่นคืออะไร การควบแน่น condensation คือกระบวนการหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงสถานะทางกายภาพของสสาร เป็นกระบวนการที่สสารเปลี่ยนจากสถานะแก๊สเป็นของเหลว การควบแน่นยังเป็นกระบวนการที่สำคัญยิ่งในวัฏจักรน้ำ ซึ่งก่อให้เกิดเมฆและฝนในชั้นบรรยากาศโลก รวมถึงเป็นจุดเริ่มต้นของการนำน้ำกลับลงสู่พื้นดินอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งการควบแน่นจะเกิดตรงข้ามกับการระเหย ประโยชน์ของการควบแน่นเป็นการเปลี่ยนสถานะของสารจากแก๊สเป็นของเหลว เช่น การทำฝนเทียม โดยใช้สารเคมีเพื่อทำให้เกิดการควบแน่นของไอน้ำในอากาศกลายเป็นฝน และก็ในกระบวนการกลั่นน้ำมันปิโตรเลียม ต้องอาศัยหลักการควบแน่นของสารเป็นต้น มาทำการทดลองเรื่องการควบแน่นกันนะคะ วัสดุอุปกรณ์ มีแก้วน้ำ มีเปลือกส้มโอ น้ำส้มสายชู น้ำแข็ง เปลือกมะนาว เปลือกส้มเขียวหวาน ถ้วยใส่น้ำแข็ง อย่าลืมน้ำร้อนนะคะ ระวังด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาทำการทดลองกันนะคะ เรื่องของการควบแน่น และประโยชน์ของการควบแน่นนะคะ ในครั้งนี้เราจะทำเป็นน้ำยา ทำความสะอาดนะคะ อุปกรณ์ก็ประกอบไปด้วย ก็จะมีส้มโอ มะนาว ส้ม เขียวหวานนะคะ ซึ่งเป็น3ส้ม ก็4ส้มเรื่องของ น้ำส้มสายชู 1ช้อนโต๊ะ เราก็นำมาหั่นนะคะนำเปลือก3ส้มนี้นะคะมาหั่น เมื่อหั่นเสร็จแล้วก็หาภาชนะก็คือแก้วใสนะคะ มีแก้วใสแล้วเราก็นำน้ำส้มสายชูนะคะ1ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปใน วัสดุที่เราหั่นใส่แก้วไว้นะคะ วัสดุหาง่ายๆนะคะที่บ้านเรา น้ำส้มสายชูหากนักเรียนไม่มีนะคะก็ใช้ น้ำส้มที่เป็น เขาให้มากับก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะคะ เมื่อเราใส่ ทั้ง3อย่างลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เอาน้ำร้อนนะคะ เอาน้ำร้อนนะคะเทใส่ เป็นไงคะนักเรียนเห็นอะไรขึ้นมาคะขาวๆนะคะ เอาน้ำร้อนใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราใช้น้ำแข็งค่ะ วางเลยนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่ามีไอความร้อนขึ้นมานะคะ อันนี้เมื่อไอความร้อนสีขาวขึ้นมาแล้วเราปิดกั้นโดยใช้น้ำแข็งนะคะ ก็จะเกิดการควบแน่นนักเรียนเห็น หยดน้ำไหมคะ ไอน้ำเมื่อลอยตัวสูงขึ้นจะรวมตัวกันเป็นหยดน้ำนะคะ แล้วก็กลับมาเหมือนเดิมอันนี้เป็นวัฏจักรน้ำนะคะ เป็นวัฏจักรน้ำ อันนี้เราจะทิ้งไว้จนกว่าจะเย็นนะคะเมื่อเย็นแล้วเราจะกรอง เอาแต่น้ำนะคะ เอาไปใส่ขวดสเปรย์แล้วเราก็ไปฉีดพ่น ทำความสะอาด เช่นบริเวณกระจก นะคะเดี๋ยวติดตามต่อไปนะคะรอให้เย็นก่อนนะคะนักเรียนสังเกต จะมีเริ่มมี หยดน้ำนะคะ เมื่อเวลาผ่านไป นักเรียนจะเห็นว่า ไอน้ำลอยตัวสูงขึ้นบางส่วนจะเกาะอยู่ข้างแก้ว บางส่วนจะเกาะอยู่ ใต้ภาชนะที่เราใส่น้ำแข็งไว้ เมื่อไอน้ำรวมตัวกันมีขนาดใหญ่ขึ้น น้ำหนักของไอน้ำก็จะเกาะอยู่ข้างแก้วไม่ไหวแล้ว ก็จะหล่นลงมานะคะ ไหลลงมาเห็นไหมคะ เหมือนกับฝน ไอน้ำกระทบความเย็น เห็นไหมคะ เกิดการควบแน่น นี่ค่ะ ไหลลงมาเลยนะคะ ชัดเจน นี่คือการจำลองการเกิดฝน ดังนั้นนักเรียน ตอบข้อสงสัยของนักเรียนว่า ไอน้ำเมื่อลอยตัวสูงขึ้นจะออกไปนอกโลกทั้งหมดหรือไม่นะคะ ไอน้ำไม่ได้ออกนอกโลกทั้งหมดนะคะ ยังกลับมาจึงเป็นวัฏจักรของน้ำนะคะ ให้เรามีน้ำใช้อยู่ วนเวียน วัฏจักรก็คือการหมุนวนเวียนเหมือนเดิมนะคะ เป็น water cycle การควบแน่นของน้ำและการเกิดฝนนะคะ อันนี้ หลังจากนั้นเราจะทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ แล้วเราจะนำน้ำที่ได้จากการกรอง เราจะนำน้ำนี้นะคะ ไปใช้ทำความสะอาด เราจะเช็ดกระจกนะคะ เราจะลองทดลองกันต่อไปนะคะ
ข้อควรระวังในการทดลองนะคะ 1. ระวังน้ำร้อนลวก 2. การนำไปทำความสะอาดควรใส่ถุงมือ หรือถ้าไม่มีถุงมือก็ใช้ถุงพลาสติกหุ้มมือ 3. อย่าให้น้ำยากระเด็นเข้าตานะคะ ในขณะทำความสะอาดต้องระมัดระวังด้วยมาทดสอบหลังเรียนนะคะคำชี้แจง ก็ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกที่สุดในแต่ละข้อเขียนคำตอบลงไปในสมุด ตรวจคำตอบด้วยตนเองจากเฉลยนะคะ เดี๋ยวดูเฉลยก่อนนะคะเด็กๆ ข้อ 1 ข้อใดเป็นคือการควบแน่น ก การเกิดน้ำแข็ง ข การเกิดน้ำค้าง ค การเกิดพายุ ง การเกิดแก๊สพิษ ตอบแล้วใช่ไหมคะ มาเริ่มข้อที่ 2 กันเลยค่ะ จากรูปการควบแน่นคือขั้นตอนใด ก 4 ข 3 ค 6 ง 5 ทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ มาดูข้อที่ 3 เลยค่ะ ข้อที่ 3 ข้อใดไม่ใช่การควบแน่น ก ขนาดของลูกเหม็นเล็กลง ข ละอองน้ำบนหน้าต่างรถยนต์ ข น้ำค้างบนยอดหญ้า ง การทำน้ำหอม เสร็จแล้วใช่ไหมคะ มาดูข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 จากการทดลองเมื่อเกิดการควบแน่นของไอน้ำ สามารถสังเกตจากสิ่งใด ก น้ำเปลี่ยนสี ข ไอน้ำลอยขึ้นจากผิวน้ำ ค หยดน้ำตกลงสู่ผิวน้ำ ง น้ำมีกลิ่น เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ข้อที่ 5 ข้อใดคือกระบวนการตรงข้ามของการควบแน่น ก การละลาย ข การระเหย ค การระเหิด ง การแข็งตัว เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เรามาเฉลยคำตอบแบบทดสอบหลังเรียนกันเลยค่ะ ข้อ 1 ตอบขอไข่นะคะ ถูกไหมคะ ข้อ 2 ตอบคอควาย ข้อ 3 ตอบกอไก่ ข้อ 4 ตอบคอควาย และข้อ 5 ตอบขอไข่ นับคะแนนดูนะคะว่านักเรียนได้คะแนนเท่าไหร่ เก่งมากเลยนะคะ ลองเปรียบเทียบดูนะคะว่า การทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน ก่อนเรียนมากกว่าหลังเรียนหรือเท่ากันหรือหลังเรียนมากกว่าก่อนเรียนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย